ท้ายที่คุณจะต้อง ส่งการบ้านผมนะครับในชีต แต่ มันเป็นการส่งแค่สัปดาห์ละครั้งนั่นก็คือสัดส่วนนะครับ สัดส่วนให้ส่งสัปดาห์ละครั้งมีข้อแม้ข้อระวังอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ สัปดาห์สัดส่วนนะมาส่งสัปดาห์ละครั้งถูกไหมก็ประมาณวันอาทิตย์นะครับทีเนี้ยความแบบเลิ่กลั่กนิดนึงคือคนส่วนมากอะ enjoy weekend นึกออกใช่ไหมศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วมักจะตัวบวม แต่นะ ลูกเทรนส่วนใหญ่ส่งไปเรื่อยๆครับมันเห็นพัฒนาการดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะลองเปลี่ยน mindset ทุกคนคือ even คุณจะบวมในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เว้ย แต่ถ้าคุณ ลดไขมันไปเรื่อยๆอ่ะ คุณจะผอมลงอยู่ดี คือนึกภาพออกไหมคือ ผม train แบบ100 200คนถ้าเป็นแบบณวันที่ออกมาทำงานด้วยตัวเองนะไม่รวมถึงงานตอนที่อยู่ในระบบ ของบริษัทเก่าคือผ่านมือเป็นพันคนอะนึกออกใช่ปะทีเนี้ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์มันคือเวลาที่คุณต้องไปปาร์ตี้อยู่แล้วเว้ยที่แต่ว่าถ้าคุณผอมลงไปเรื่อยๆครับ มันจะดูออกอยู่ดีว่าคุณผอมลงงงปะคือดังนั้นบางครั้งเสาร์อาทิตย์คุณบอกว่าโอ๊ยบวมจังโอ๊ยวันนี้รู้สึกท้องอืดเอ้ยวันนี้รู้สึกไม่โอเคเลย วันนั้นคุณดูผอมกว่าอีกวันหนึ่งที่คุณรู้สึกโอเคก็มีนะครับดังนั้น จะบอกว่ารูปถ่ายอะครับ โอเคถ้าคุณสามารถหลีกเลี่ยงการบวมได้แล้วถ่ายอะมันก็จะโอเคคุณก็จะมีกำลังใจในการลดน้ำหนักต่อไปแต่เอ้ยถ้าชีวิตคุณมันเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะก็ไม่ต้องกังวลนะครับส่งมาเรื่อยๆแล้วณเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงเองโอเค สัดส่วนคุณต้องส่งสัปดาห์ละครั้งพร้อมกับรูปถ่าย3ด้านด้านตรงด้านข้างด้านหลัง นะครับส่ง4ก็ได้ด้านตรงด้านข้างซ้ายด้านข้างขวาด้านหลังเพื่อให้ครอบคลุมที่สุด รูปถ่าย3ด้านส่งให้ผมใน LINE สัดส่วนส่งในชีต เพราะว่าชีตผมเก็บรูปไม่ได้เนาะมันไม่สามารถทำให้มันจัดเก็บได้ง่ายๆใน LINE เก็บง่ายกว่าโอเค อันนี้คือส่งสัปดาห์ละครั้งนะครับทั้ง สัดส่วนทั้งรูปภาพแค่นี้เอง เป็นสัปดาห์ละครั้งที่คุณต้องส่ง รูปถ่ายกับสัดส่วนถ้าคุณส่งวันอาทิตย์วันจันทร์ส่งไม่ทันคุณจะส่งวันอังคาร คุณจะรอหายบวมอะไรเงี้ยครับแค่บอกผมว่ากรอกการบ้านครบแล้วรูปถ่ายส่งทีหลัง สัดส่วนของกรอกทีหลังจบ ผมตรวจการบ้านให้คุณได้โอเคนะแต่การบ้านคุณต้องมีก่อนนะ homework นะครับต้องมีก่อนแค่นี้เองอันนี้คือหน้าการส่งสัดส่วนและรูปถ่าย นะครับจะเรียกว่าส่งประเมิน เอาเป็นว่าส่งรูปถ่ายส่งสัดส่วนนั่นแหละผมจะทวงคุณใน LINE นะครับทุกสัปดาห์ว่าให้ โอเคถึงเวลาส่งการบ้านถึงเวลาส่งประเมินแล้วนะคุณก็ส่งมาให้ครบทั้งการบ้านทั้งสัดส่วน ทั้งรูปถ่ายแค่นี้เองโอเคนะครับ